สวัสดีครับผมบอลจากพัทยาไอทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาใส่ตัวกล้องโมดูลของ BYD Dolphin นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง เอ่อตัวเดียวกันกับตัวของ Atto ทรี นะครับ เวลาที่เรา ติด เราก็ต้องแกะฝาครอบกล่อง เอ แดช ออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ กล้องจะเสียบเข้า ด้านหน้านะครับ ก็มันมี mark อยู่ ตัวกันสั่นตัวนี้นะครับ พอเสียบเข้าช่องกันสั่นแล้วก็กล้องก็ใช้งานได้ เราก็ใส่กล้องลงไปนะครับ กล้องเข้าสลักแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัว ตัวกล้องเข้าในสลักละ ตัวปลั๊กก็เสียบ เสียบเข้าตามล็อกของมัน ล็อกเสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่ สลักล็อกให้เรียบร้อย โอเค ก่อนนะกุญแจอยู่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเราใส่ กล้องนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องรีบูตระบบ พอรีบูตระบบให้ติดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูว่าฟังก์ชันการทำงานของกล้องติดรถยนต์มาไหม ตอนนี้นะครับตัวกล้อง ของ บี วาย ดี ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทำงานแล้วนะดูในจอนี้ ทำงานแล้วนะ ก็กล้องมีการ record แล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเช็คการตั้งค่าก่อน ครับว่าให้มันบันทึกเท่าไหร่ หนึ่งนาทีนะครับแสดงข้อมูล แล้วก็ ล้างข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวผมสั่ง format ก่อนนะครั้งที่หนึ่ง ถ้าเดี๋ยวพอระบบกล้องทำงานสมบูรณ์เราก็จะปิดฝาครอบ โอเคนะครับ ตอนนี้เราใส่ตัวโมดูลกล้องนะครับของตัว BYD Dolphin นะครับตัวนี้ ใส่เรียบร้อยแล้ว Memory เราก็เสียบไว้ด้าน ด้านล่างนะครับบริเวณตรงช่องเสียบ ยู เอส บี ก็จะมี ช่องสำหรับใส่ Memory อย่าลืมว่าใส่กล้องแล้ว ต้องใส่ Memory ด้วยนะครับไม่งั้น กล้องที่เราติดมา แค่มองอย่างเดียวจะไม่บันทึกนะครับตอนนี้กล้องบันทึกแล้วสังเกตนะครับข้อมูลทุกอย่างบันทึกแล้ว เดี๋ยวเราจะดูย้อนหลังกัน นะครับ ก็จะมี ไฟล์ย้อนหลังให้ดู ว่าไฟล์ไหนบ้าง นะครับอันนี้ก็เล่นย้อนหลัง นะครับ แต่มีแค่กล้องหน้านะครับแล้วก็ ไม่มีบันทึกเสียงนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเราก็สั่ง ดึงข้อมูลออกไปดูได้นะครับว่าเราจะใช้ข้อมูลยังไงบ้าง แล้วก็ผมก็ไปดู เรียลไทม์เหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้แต่ก่อนใช้งานตัวกล้องใส่โมดูลเรียบร้อยแล้วใส่ memory แล้ว reboot ระบบนะครับมันจะ reboot ระบบหนึ่งรอบตามที่เราสั่ง แล้วเมื่อกล้องมันทำงานสมบูรณ์มันจะ reboot ระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ตัวการใส่ตัวกล้องตัวนี้จะเห็นว่า มันต้องถอดฝาครอบ เอ แดช ออกดังนั้น ขั้นตอนนี้ระวังหักนะครับถ้าเรา ไม่ชำนาญหรือ แกะไม่เป็นนะครับ ก็ ส่งผู้เชี่ยวชาญไปทำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า มีฝีมือทำได้ก็จัดการเลย ก็ค่อยๆถอดฝาครอบออกแล้วก็ใส่กล้องเข้าไปนะครับ ส่วนสายของ Dolphin เขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ เดี๋ยวเราไปดูการ เดินกล้องหน้ากล้องหลังเป็น เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ พร้อม สายบันทึกแบบ สี่จี นะครับ ตัวนี้สายแบบใส่ซิมได้ ไปดูกัน ตอนนี้นะครับเราจะติดตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ เอ แปดหนึ่งศูนย์ คือกล้อง สี่เค นะครับ มีระบบ เอช ดี อาร์ เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ คันนี้พิเศษคือใช้สายบันทึกแบบ สี่จี นะครับ สายตัวนี้ คือใส่ซิม เราจอดรถดับเครื่องเราสามารถดู กล้องผ่านมือถือได้นะครับ ไม่ว่าเราอยู่ที่อยู่ที่ไหนนะครับ แต่ว่าต้องใส่ซิมเอาไว้นะ กล้องตัวนี้เป็น สี่จี นะครับ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกับ Dolphin กันนะครับ อ่าสายเป็นตัว I ถ้าอย่างนี้ได้
เพื่อนว่าข้างล่างอ่ะสวย
ถ้าอย่างนี้ข้างข้างล่างเนี่ยได้ คนขับก็สามารถโปรแกรมง่าย
อืม
เพื่อนว่าข้างล่างสวยแบบนั้นแหละ
เออมันจะไม่สุด เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้สายมันมาทางนี้
อืม
ก็ต้องเป็นข้างล่าง
เพื่อนว่าข้างล่าง
อืม
ถ้าถ้าไปข้างนู้นไม่สวยแล้วมันบังเพื่อน
ข้างข้างนี้มันจะห่าง ตรงตรงนี้ก็จะมีมุมเข้ามาละ
เอาข้างล่างแหละค่ะพี่
มุมเข้ามาละ
ล่างซ้าย
ข้างล่างข้างล่างสายมันก็จะอยู่ประมาณนี้ สายมันก็จะมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นนี่
ตรงกลางนี้ไม่ได้แล้วบังแล้ว
กลางยังได้อยู่
นี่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 บังแล้ว
อ่า สายมันจะเข้าไปไงนะนะเหลือ
บังแล้ว ต้องไปซ้ายสุดเลย
นะ เห็นเห็น แต่สายจริงๆเวลาติดจริงๆแล้วก็ นิดๆเนี่ยพอกล้องกล้องออโต้มันกว้าง
กว้างไงมันเป็นเลนนูน
อืม อืมนี่เห็นไหม สายผมเข้ามาหน่อยๆละ เอาละครับคันนี้นะครับตัว เจ็ดสิบ ไม A แปดหนึ่งศูนย์ ก็ ใช้สาย ใช้สาย สี่จี นะครับก็คือใส่ซิมแล้วเราสามารถดู ตำแหน่งกล้องดูเหตุการณ์ผ่านมือถือได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นะครับแต่ต้องใส่ซิมนะถ้ายังไม่ใส่ซิมก็ ทำงานเหมือนสายบันทึกจอดทั่วไป นะครับ แล้วก็ พิเศษอย่างหนึ่งคือคันนี้เขาใส่กล้องโมดูลด้วยก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งแสดงผลที่จอหลัก ก็ safety ไปอีกอย่าง กล้องตัวหลักของตัวรถก็จะบอก ค่าต่างๆของตัวรถด้วยว่า ทำอะไรอยู่นะครับ ใส่เบรกมืออยู่ไม่คาดเข็มขัดฟ้องหมดทุกอย่าง
iPad นี้หนูใช้เรียนจนจนจบเลย จนจบโทด้วยซ้ำ แบบ ใช้คุ้มมากซื้อโปร
มัน มันใช้ได้นานเพราะว่า Apple มัน support นาน
ค่ะนี่ตั้งแต่สองพันสิบแปดจนนี้สองพันยี่สิบสาม
ถ้าเป็นถ้าเป็น
ยังไม่ล้าสมัยเลย
Android
Android มันจะมันเลิก support เร็วเกินไง
สองปีสามปี
อืมพอมัน
เคอะไรเดี๋ยวนี้ก็ลง TikTok มานะ
ลงหมด TikTok มันดูเร็ว
ชอบดู TikTok มันสั้นมันย่อยง่ายเข้าใจเลย
มันดูเร็วแป๊บเดียวเข้าใจหมด
แต่ถ้าอยากได้ละเอียดก็ไป YouTube
อืม
มาตอนนี้เราติดตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของ กล้องหน้าและกล้องหลัง แล้วก็โมดูล สี่จี เดี๋ยวมาดูโมดูล สี่จี โมดูล สี่จี อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ โมดูล สี่จี ก็จะไว้ด้านนี้ เมื่อโมดูล สี่จี ทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟจะขึ้นต้น ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว เดี๋ยวมาดูด้าน ด้านกระจกนี้ก็ได้ อ่า ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ โมดูลทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องทำงานตอนบันทึกจอดแล้ว ตัว เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ กล้องทำงาน สาม ระบบ ก็คือระบบ กระแทกติด ระบบ Motion Detect ก็คือจับความเคลื่อนไหว แล้วก็ ระบบ Time Lapse ระบบจับความเคลื่อนไหวของกล้องตัวนี้ ถ้าเราเดินผ่านอย่างเดียวกล้องจะยังไม่ล็อกนะครับ กล้องจะยังไม่บันทึก แต่ถ้าเราเดินกลับไปกลับมา เอ ไอ กล้องมันจะระบุทันทีเลยว่า คนที่มาอยู่หน้ารถเนี่ยมีพฤติกรรมที่ประหลาด กล้องมันจะสั่งบันทึกเองนะครับ ถ้าเราเดินไปเดินมา กล้องจะบันทึกนะครับ ส่วนการติด ตั้งระบบกระแทกเนี่ย ต้องตั้งให้มันหลังจากดับเครื่องไปแล้ว ห้า นาที เพราะว่าเรายังมีการเปิดปิดเปิดปิดประตูอยู่ รถมันจะได้ไม่ล็อกนะครับ โอเค ตัวนี้ตำแหน่งกล้องก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะมาขวางกล้องหลักของตัวรถนะครับ ในที่นี้เราใส่กล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ ทำให้ตัวนี้เป็นกล้องหลักนะครับ คือยึดตัวนี้เป็นกล้องหลัก เพราะว่าตัวนี้เป็น กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สี่เค เซนเซอร์ Sony นะครับ แล้วก็ มันบันทึกเสียงด้วย มันมีระบบ จี พี เอส ระบบบันทึกจอดทั้งมันทั้งหมด ส่วนกล้องของ บี วาย ดี ตัวนี้ก็ได้ของเรื่องของข้อมูล Data ต่างๆของตัวรถ แต่ต้องใส่ซิมด้วยนะ เอ้ย แต่ แต่ต้องใส่ Memory ด้วยนะ Memory ใส่ข้างล่าง นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ปิดจ็อบ